ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเหมือนเดิมครับ ช่องบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ วันนี้มาดูทีมงานเที่ยงธรรมครับ มาเกี่ยวข้าวโพด ข้าวโพดแปลงนี้ถี่มากเลยครับ ใกล้จะได้เต็มอุ้มแล้ว เถ้าแก่ขับเองครับ เกี่ยวคนเดียว ไปสามร่องครับ ร่องที่ 4 โซ่ขาดครับ ไปไม่ได้ ข้าวโพดหนามากครับ ไอ้หนุ่มศักดิ์พัฒนา เกี่ยวข้าวโพดสุดยอดเลยครับ เกี่ยวสะอาดดีครับ รุ่นนี้ครับ ศักดิ์พัฒนาครับ โอ้ จะเต็มอุ้มแล้วครับ ข้าวโพดไหลดีขนาดนี้ ทีมงานเที่ยงธรรมครับ ทีมงานเที่ยงธรรม วันนี้ออกงานครับ เกี่ยวข้าวโพด อากาศกำลังดีครับ โอ้โห เต็มแล้วครับ เทละ ทีมงานเที่ยงธรรม ไอ้หนุ่มศักดิ์พัฒนา มาดูครับ ใส่อีแต๋นครับ หนึ่งอุ้มจะเต็มไหม นี่ครับ อีแต๋นซิ่ง เนินสะเดาซิ่ง สีฟ้า นี่ครับ ไอ้หนุ่มศักดิ์พัฒนา เบิ่งครับ อุ้มหนึ่งสิเต็มบ่ แตนเตี้ยครับ นัด เอาเข้าไปอีกบ่ได้ กระเด็นออก มันบ่ฮอด มันโป่งออก เมื่อนั้นใส่ของพ่อใหญ่แสงไปจักตันลุง
3 ตัน
3 ตันกว่าปะ
3 กว่าน้อยๆ
โอ้ คือได้บักหลายอยู่
3 ตัน 4 ตัน เจ้าสุดท้าย 3 ตัน 5 3 ตัน 5 เจ้าสุดท้าย
อันนี้แบกหลายสุดจักตันเนี่ย เคยใส่ โอ้ <laughs> 4 ตัน
โอ้ย หนักเลย
แบกเต็มที่ 4 ตันครับ คันนี้ครับ เครื่อง 15 แรง เจอทีมงานเที่ยงทำเข้าไปครับ นี่ โอ้โหแล้วครับ มื้อนี้ได้จักไร่แล้วมื้อนี้ อีแต๋นซิ่ง เบิ่งครับ เต็มบ่เต็มครับ หนึ่งอุ้ม เต็มกระบะบ่ ไม่เต็มแล้วครับ โอ้ เม็ดอย่างดีเลย ข้าวโพดครับ ข้าวโพด ประมาณเท่าไหร่เนี่ย มันซื้อฮอด 100 ไป
ฮอด ว่าต้องไปขอก่อน ถาม มีต่ำ ต่ำมัน โอ้ย นั่นเหรอ มีต่ำนั่นเหรอ
ปีกายได้จักหมื่นลุง
40,000 กว่า
โอ้ มา เออ โอ้ คือบ่เย็นมา หมดแล้วครับ หนึ่งกุ้ม ประมาณจักตันนี่ลุง
สามก่อน
สามกว่า
ก็รู้ว่าจะก่อน ได้คนนั้นไม่แดงเลย ทำนี่ก็ได้เนี่ย สามตัน
บ่ ไปแล้ว โอ้ ดูช่วงล่างยังแจ๋วอยู่ครับ อันนี้เกียร์สองลูกนะครับ ใส่กระทาพา แหนบสองชั้นครับ เห็นบ่ โคตรเท่ครับคันนี้ นี่ครับ ZT 155 นี่ครับ แต่งซิ่ง ได้ไปแล้วครับหนึ่งอุ้ม มีมาสามคันครับ สวยเลยครับ อีแต๋นคันนี้ครับ มีคันเดียวครับ แต่งซิ่งนี่ เนินสะเดา เพชรบูรณ์ ใส่กระจกนาซาครับ น่าจะใส่ได้อีกอะครับ ไปละ รถเกี่ยวลงไปข้างล่างละ
ซับบอลนี่หมอนั่นแล่นมาฮอดถ่ายรูปนำ ถ่ายรูปใส่รถ
<laughs> ถ้าไทยไอ้เฮ็ดดำมันแฮ่งสิเท่วะผมว่า
ก็เพิ่มอีกหลายบาท
ใส่ดำไปเลย
ซ้ำนี่ก็ซ้ำดำนี่ล่ะ เป็นดำเขาก็ เป็นดำเขาเปิดดากอยู่นี่ล่ะ เปิดฝาดาก
มันก็สะดวกคือกันละบ้าน
บ่ได้เปิดนี่เนาะ เปิดนี่อ้าปากปั๊บออกเลยเนาะ
อันนี้มันขอบเท่าไหร่เนี่ยลุง ยาง
14 แม็ก 14 ขอบ 14 สายบรรทุก
แบกเต็มที่ 4 ตันแล้ว
เข่าเด้ เข่า 4 ตัน ข้าวโพดบ่ได้แบกเต็มเด้
อ๋อ
ข้าวโพดนี่แหม ซ้ำนี่แหม ใส่ บ่ได้ใส่คอกอยู่วะ ตอนนั้นใส่คอกว่าเป็นข้าวโพด 3 ตัน 3 ตัน 7 3 ตัน 8 พุ่นน่ะ
คือว่ากากบาทแตกเปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว ลากมันบ่คูณ บิดบาทเดียวเห็นนะ เปิ้ง เรียบร้อยเลย
เกียร์ลูกนี่เกียร์ของอิหยังเนี่ยลุง
เกียร์ลูกหลังของ L200
ลูกหน้า
ลูกหน้า ปาเจโร่ เก่านอก
รวมมิตซูเลยตัวเนี่ย เพลาท้ายเด้
เพลาท้ายมิตซู L200 ก็จะเปลี่ยนหาเพลาลอยใส่อยู่
เฮ็ดเบิดประมาณเท่าใดเนี่ยคันเนี่ย
ถ้าโค้งมันก็สิประมาณแสนหนึ่งนะ
ทั้งโครงทั้งเครื่องไหม
แพงเนี่ย
ทั้งโครงทั้งเครื่องแล้วได้
150,000
150,000
ตอนนั้นเหล็กบ่แพงเนาะ แต่ตอนนี้บ่ได้หรอกวะ เหล็ก ประมาณ 150,000 ตะกี้ สมัยตะกี้
<laughs>
2 ปีที่แล้ว
ซุมื้อนี้ก็จะเพิ่มมาอีก 20,000 ได้ปะ หรือหลายกว่านั้น
ห่วย มันแพงขึ้นทุกอย่าง ถือว่าหลายกว่าหั้นอยู่ดิ ถ้าเคียงขึ้น 4-5 พันแล้วไหม
โอ้ เม็ดมันก็งามดีอยู่เนาะ
โอ้ย มันทั้งนั้นยังเอาทั้งนี้ไปทั้งนี้ไปใช้ เนี่ย เสียบเท่านั้นเลย หันไปทางนั้น
ของยายนางเพิ่นได้หลายบ่ เห็นของเราบ่ ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงแค่นี้กันนะครับ แล้วต่อคลิปหน้า